สวัสดีครับทุกคนเมื่อวานนะครับที่ผมตกปลาชะโดได้นะฮะหลังจากนั้นพวกเราก็ไปตกกันต่อฮะแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ คือเมื่อวานเนี่ยฮะปลามันไหลมาเป็นฝูงเลยฮะคือตกยังไงก็ได้ครับได้มาเยอะมากเลยฮะแต่พอกลับมาดูบ้านแล้วผมเมมมันพังฮะเมมมันพังฮะ ผมเสียดายมากเลยไม่ได้ให้ทุกคนได้ดูนะ นี่นะเดี๋ยวผมจะเอาหลักฐานให้ดูแล้วเนี่ย เมื่อวานนี้ยังไงก็ได้แบบสนุกมากอะตกมันสุดๆนะผม
ไม่ มีตัวตายเลยแข็งแรง
นี่ ดูฮะอยู่ในโอ่งนี่ฮะ
เดี๋ยวช้อนไว้ดู
นี่ฮะเราเก็บเอาไว้นะ ดูครับอยู่ในโอ่งนี้ฮะเดี๋ยวเราจะช้อนขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูนะ
มันเป็นคอกเดียวกันเลยนะเมื่อวาน
มันมาเป็นฝูงเลย
นะ ตกยังไงก็กัดตกยังไงก็กัด
เห็นไหม ดูตัวใหญ่แล้ว เสียดายนะครับทุกคนที่ไม่ได้ช็อตที่มันกัดเหยื่อนะ ไม่มันพังฮะเสียดายจริงๆครับ
กว่าจะได้ โอกาสนี้หายาก
ใช่ผมโอกาสหายากมากนะ
ปลามาเป็นฝูง
มาดูนะทุกคนว่าเมื่อวานนี้เราได้กี่ตัวนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆทายกัน ปลาชะโดทำไมคนเขาไม่นิยมกินกันฮะทุกคนมาคอมเมนต์กันหน่อยนะเพราะเนื้อมันเหนียวหรอหรืออะไรฮะทุกคนนะ มาบอกกันหน่อยนะ ตกต่ออีกหน่อยเมื่อวานนี้จะได้เยอะกว่านี้นะฮะแต่คือกบเราพังก่อนนะ ก็เลยกลับบ้านมาก่อนแล้วพอมาดูเมมก็พังครับผม
คอกเดียวกันเลยนะ มันกำลัง
อุ้ยกี่ตัวนะ
พอสี่ตัวเมื่อวานนะกดมา
ดูหนังละ
เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดู
อืม
นี่ฮะเห็นกันยังครับ เยอะจริงๆฮะเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูกันไม่จะโม้แล้วเนี่ยแต่ได้เยอะจริงๆอ่ะ ดูครับไม่จะโม้ฮะดูไซส์ฮะอันนี้ยังตัวเล็กอยู่นะไม่ตัวใหญ่กว่านี้เดี๋ยวคอยดูเลย
มันคอกเดียวกันแหละ
ดูแรงครับยังแข็งแรงดีนะ นี่ฮะสองตัวฮะดูไซส์ครับงามๆเลยครับ ดูฮะ
ตกยางเหรอ
นี่สามตัวแล้ว อุ้ยอุ้ย
ตัวใหญ่จัง เดี๋ยวไป
มันดีด
เดี๋ยวลื่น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 ค่อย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  อุ้ยแรงเยอะว่ะ
แรงเยอะดิ
กี่ตัววะเนี่ยสี่แล้วนะ
สี่แล้ว ผมว่าไม่มีใครทายผิดแน่เลยนี่สี่ตัวเนี่ยยังเหลืออีกนะยังเหลืออีกนะแล้วเมื่อวานนี้นะครับน้องผมก็ตกได้ตัวหนึ่งนะฮะก็เสียดายนะทุกคนนะแล้วมีคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคือจังหวะนั้นชุลมุนมากครับมาช่วยกันเยอะน้องปานเนี่ย
เมมอ่ะเมมมันเสียละ
นี่มันเสียฮะ
แล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนี่ทุกคนเยอะไหม2 4 6 7ตัวผม ดูครับ
เป็นไง
ได้มาที่ตกต่อจากเมื่อวานนะคือแบบไปนั่งตกกันเมื่อวานเนี่ย
สุดยอดเลย
สุดยอดแล้วสุดยอดมากฮะ
เสียดายจริงๆวะ
ตีไปก็กัดตีไปก็กัด แล้วเราจะทำไงดีครับมันเยอะอย่างนี้
นั่นดิมันเยอะมากเลยทุกคนนะนี่ฮะเป็นไงฮะดูฮะให้ดูไซส์ครับดูความสวยงามของมันครับคลองบ้านผมก็ยังมีอยู่นะครับเนี่ยดูฮะ
แล้วเราจะทำยังไงกับ
ถ้ามันโตหมดนี่นะตรงหน้าบ้านเราลูกปลาไม่เหลือแน่
นอนนอนเนี่ย
อือฮึ
ใครอยากได้คอมเมนต์
<laughs> เขาไม่กินกันคอมเมนต์มาเลยนะแล้วก็มาเอาถึงที่นะผมรับส่งถึงที่เลยเอ้ย
มา พูดเล่น
พูดเล่นไม่ไปหรอก การมีบ้านติดคลองก็ดีอย่างหนึ่งนะนี่ฮะก็ได้ฝึกฝีมือฮะได้ตกปลาเล่นๆนะผมแล้วก็ได้พวกนี้มาฮะดูฮะ
แล้วเราจะทำยังไงเนี่ย
ไม่รู้ทำไม นั่นสิ นั่นดิเขาเอาไปทำอะไรกันบ้างฮะทุกคน
ไม่กินเราไม่กินเหรอ
ไม่กินเนาะ เลี้ยงสวยก็ได้นะเอาจริง
ปกติเขาชะโดเขาที่ตกได้กันเขาไปทำอะไรคือบ้านเราอ่ะไม่กินอยู่แล้ว
นั่นสิเนาะ ไม่กินอยู่แล้วใช่เราไม่กินอยู่แล้ว
ก็จะมีเลี้ยงกับปล่อยกินแค่นั้น
อือฮะ
ไม่รู้เขา
นั่นสินั่นดิคำถามเต็มหัวเลยฮะเอาไปทำอะไรดี
เอาไปทำ เยอะเกินไปแล้ว
<laughs> เนี่ย
นี่คือตัวที่พี่แชมป์ตกได้ทุกคน
วิไซส์นี้เลยใช่เลย
จะต่อยเอง
<laughs> นี่
เจ้าจ้อย
เนี่ยถือกล้องดูอย่างเงี้ยจำได้เลยถืออย่างเงี้ย
เฮ้ยมันแรงเยอะเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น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 
กดไว้ก่อนใจเย็นๆไป
โอ้แรงเยอะจริงว่ะ ตัวเมื่อกี้ว่าที่กระโดดอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวรำคาญพี่แชมป์ไงพูดมากอยู่ได้มาดิ
ตัวเดียวกัน โอ้โห มันดูอยากโชว์ทุกคนได้ดู
อ่ะ
โอเคผมเดี๋ยวผมก็เอาเขาไปลงในโอ่งก่อนดีกว่านะเดี๋ยวตอนนี้เขาเริ่มใจร้อนแล้วครับผมเขาจะได้ใจเย็นลงนะคือ ผมจะมาโชว์ผลงานของเมื่อวานนะที่ตกได้นะนี่นะแต่ผมก็ต้องขออภัยทุกคนนะที่เราไม่มีคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคือเมมมันพังฮะทำไมตากล้องเป็นอย่างนี้ฮะไม่ตรวจสอบดูให้ดี
โทษที <laughs> กูผิดดูผิดอะไรวันนี้กูไม่ตั้ง
ฮะ กล้องไม่ยอมตรวจสอบเมมไม่ดีอ่ะ
แม่ผิดไปแล้ว
ไปดีกว่าฮะเอาลงดีกว่า
เอาลง
ฮะ
ไม่ใช่ตัวหลักฐาน
โอ้ฐาน
โอ้ เสียดายแล้วพ่อเนาะ
เอาเราทำอะไรอ่ะ
ไป เดี๋ยวเราเอาลงโอ่ง
เดี๋ยวเราเติมน้ำก่อน
เอางี้ดีกว่าทุกคนผมคิดออกแล้วฮะ เดี๋ยวผมนะครับจะเอาปลาชะโดเนี่ยครับ ไปเลี้ยงในสระน้ำของผมดีกว่าฮะ
เฮ้ยจริงดิ
คอยติดตามดูเลยนะผม
โอ้
เห็นตอนมันว่ายเลยฮะในสระแบบว่ายไปว่ายมาสวยๆเลยฮะผมไปจัดการเรื่องสระก่อนดีกว่าฮะไว้เจอกันครับ